หนูดาว สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ แม่แป้งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน อ่ะดาวอ่ะ ไม่ไม่ให้ดาว โอ๊ยแต่แล้ว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับ ดาวสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน <laughs> อ่ะอ่ะดาวอ่ะให้ดาวให้ดาว งำงำ ขอมือหน่อยขอมือหน่อยสวัสดีครับ อ่ะ จับมือนะ แบ่งจับมือนะ เดี๋ยวว่าดู อ่ะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนดาว <laughs> ให้ดาวให้ดาวให้ดาว <laughs> บ่ยอมเว้ยแม่แป้งบ่ยอมอ่ะแม่แป้ง <laughs> ให้ดาวครับให้ดาวแป้งให้ดาวแป้งให้ดาวให้ดาวให้ดาว <laughs> ครับ สวัสดีครับเออ สะบัดสะบัด โอ้โห เอา เต็มนะ <laughs> เพลงสะบัดทำไม สวัสดีกัดสวัสดีกัดสวัสดีกัด อ่ะ สวัสดีค่ะ
เฮาบ่ว่ากันดอกค้าขายแต่ว่าหั้น เนาะคือว่าล่ะเฮาก็มีอำนาจบอกว่าขายโลดได้บ่
อาดาวอ่ะ ยะ
เออ แต่ว่าเสียค่าที่เขาแน่จะตำนั้นตำนี้ไปเขาก็สิเสียตัวเนาะแม่นบ่ เออ
อ่ะแป้ง อู้อู้อีหยัง ดื้อดื้อดื้อ วิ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  บ่ถึงอุ้ย วันนี้ก็โซโครกแต่ว่า อู้ <laughs> แม่แป้งเป่าเป่าลมใส่แล้วแม่แป้ง อ๋อ อ่ะ อ่ะดาวอ่ะให้ดาวให้ดาว
ทุกลูกนะครับยังเหลือทุกลูกนะครับเป็นความน่ารักนะครับความสามารถของช้างเชือกนี้นะฮะที่ เสริมสไตล์เข้าไปนะครับมีส่วนในการนะครับทำให้ลูกโป่งแตกนะที่ลูกโป่งแตก อ่ามาอีกแบบหนึ่งนะอ้าวต่อไปนะครับดูความน่ารักดาวกันต่อนะจ๊ะนะฮะโชว์ต่อไปนี้ก็จะให้ช้างนะครับออกกำลังกายในการหมุนห่วงผมถือว่าฮุกผมเราต้องใช้เอวใช้แขนใช้คอในการหมุนห่วงนะครับอยู่ในความสามารถแต่ละคนนะครับต่อไปนี้ก็จะให้ช้างนะครับใช้ส่วนไหนนะครับหรือว่าส่วนไหนของช้าง อ่าร้องที่งวงนะที่หางระวังหางสินี่หางก็ทำได้แล้วประคับประคองต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเอางงเลยล่ะหมุนห่วงฮูลาฮูปเอ็กโชอิสฮูลาฮูป
ฮึมฮึมบ่ถึงค่ะเอื้อมีเวียงมีเวียงกินไม่ได้กินไม่ได้
elephant exercise let's go
สวัสดีครับก่อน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  บ่เป็นบ่เฮ็ดบ่ให้ <laughs> หาแป้งอะ หยุบ
บ่กะหางดอก เด็กเขาเฮ็ดกำไรไปใส่ กำไรแบบได้เฮ็ดสองเฮ็ด
กินได้ปะ
เอาหางดอกเฮ็ด
ยำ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 
แหน่
เออ เออ อีสะบัด
เจ้าของเขาบ่ซื้อเนาะกล้วยเขาก็ซื้อมื้อละสามร้อยสี่ร้อย ถ้าเขาสิได้เงิน ไปไปไกลมื้อละสองร้อยก็ได้ กล้วยเฮากล้วยเฮาแต่เฮาไป บ่ได้มานั่งจ้อง มัวแต่เว้าสิเดี๋ยวก็ฝ่ายก็ด่าเอา เดี๋ยวก็บ่โดน ไอ้ห้อยกล้วยมาใส่หมูอีกได้บัดนี้
อะดาวอะดาว ขอมือแน่ขอมือแน่เร็ว
หากินกับดากหากินกับมัน